หมาดำสุดๆ ดำจริงๆแล้วค่ะตอนนี้
But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better. Should have loved me better. 'Cause
กินแม่งกลางแดด นี่แหละ
Is it enough or you want one more?
One more. It's not enough. <laughs>
Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered.
Hi. น้องหิวอ่ะ น้องหิวเหรอลูกหืม Can I touch or not? เอ้ย อ๋อ
And I were in the match. You should
อันนี้เรากำลังจะไปที่ร้านอาหารอิตาลีนะคะ แต่ว่าทุกคนดูสิเขามีธงเยอรมันด้วยอ่ะดูดิแสดงว่าวันนี้ต้องเป็น special แน่เลย เพราะปกติเขาไม่ได้แขวนธงเยอรมันนะ เออสงสัยเขาอินไว้เราเพราะว่าเขารู้ว่าสามีเราเป็นคนเยอรมันหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอ้ ว้าว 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 มีพรมแดงด้วย ตอนแรกไม่มีนะเนี่ย <laughs> Yeah, you see?
Mm, Yeah, no, I see. Inside or outside, my love?
Outside. Hello.
Hello. Hello.
Wow. Good.
Hello.
Hello. Okay. This one no alcohol.
Sehr schön.
Alcohol.
No alcohol with alcohol.
Yeah.
On this?
No alcohol.
No alcohol. Oh, that is name this? Uh?
This uh, blueberry. Blueberry.
Okay.
Yeah.
Und du do this, oder?
Okay.
Ja. Danke.
You can choose your table, sir, if you want to stay inside or outside.
Bye. No, outside there. There, there. Yes. Wow, so nice. Look. Look. Here. Yeah. โต๊ะของเราค่ะเอ้ย I think only German here.
Lucky.
ข้างในก็สวยงามนะคะทุกคน โอ้ มีดนตรีด้วย เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในดีกว่า เราเลือกนั่งข้างนอกนะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่ร้อนแล้วนะ แล้วมันก็จะมีลมเย็นๆนะคะ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง อ่ะเป็นบุฟเฟ่ต์ อืม จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันมีผับด้วยนะทุกคน แต่วันนี้ปิดเด้อ เสียใจ คืนสุดท้ายแล้วด้วยก่อนจะกลับสวิตนะคะ เนี่ยนะ หน้าผับมีโต๊ะให้นั่ง เนี่ยทุกคนจริงๆมันเป็นผับมาก แล้วเรามาทุกวันนะ เปิดนะ แต่วันนี้ปิดงงมากเลย วันสุดท้ายแล้วด้วยอ่ะ อดเลย ฉันก็กะว่าจะมาปาร์ตี้วันสุดท้ายหล่อน ปิดซะงั้น เออ ดูเก้าอี้เขาเลิศมากเลยอะ เก้าอี้เขานั่งหน้าผับ นี่คือผับของโรงแรมนะคะ เสียใจอะ ฉันไม่เหมาะกับสิ่งนี้หรอ ทำไมเธอถึงปิด <laughs> เฮ้ยกลับห้องนอนค่ะ It's shopping mall
Yeah.
nearly hotel นะคะ โอเค มีอะไรบ้าง It's nothing.
And they're starting to building.
And this is back. อือ ฮึ
They're standing one hundred twenty pounds or three euros. And he say he's thirty?
Oh my god. Charging more than half.
ten, for, ten times more.
Yeah.
Also this is why I say too teuer.
Yeah. อันนี้สวยจัง สวยสวยสวยอ่ะ ขวดน้ำหอมอาหรับ สวย สวยสวย Oh, good girl. อืมโอเค มีสนามเด็กเล่นด้วยแหละ <laughs> ตอนนี้เป็นจุดมาเอาผ้าเช็ดตัวนะจ๊ะ
เช็คเอาท์แล้วค่ะ รอแท็กซี่มารับ เออรอรถตู้มารับ ไปสนามบินนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับทริปอียิปต์ของเรานะคะ มีทั้งหมด แปด อี พี ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องจากลากันแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะกับทริปทริปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ สำหรับตอนนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน